สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกีฬาดัง เรื่องราวข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ คลิปนี้เราขอพาทุกท่านไปเจาะกระแสไวรัลที่กำลังมาแรงมากในโลกออนไลน์ตอนนี้ หลังจากที่คลิปสัมภาษณ์ของโค้ชวรรณาบัวแก้วลิเบโรระดับตำนานของทีมชาติไทย ยืนคู่กับลิเบโรดาวรุ่งสุดน่ารัก น้องเอยกัลยารัตน์ คำวง ถูกปล่อยออกมา ผลลัพธ์คือโซเชียลแทบแตกค่ะ แฟนวอลเลย์หลายพันคน คอมเมนต์กันแบบไม่ได้นัดหมายว่า เหมือนแม่กับลูกเป๊ะ โคลนนิ่งกันมาหรือเปล่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริง ๆ คืนนี้เราจะพาทุกคนไปไขปริศนากันให้กระจ่างค่ะว่าสองแฟนๆ เขาส่องตรงไหนถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนจนขนลุก คอมเมนต์เด็ดๆ จากชาวเน็ตไทยมาจากแพลตฟอร์มไหนบ้าง และที่สำคัญสองสาวในคลิป โค้ชวรรณากับน้องเอยจะตอบเรื่องนี้ว่าอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดังไว้เลยนะคะ เพราะคลิปนี้บอกเลยว่าทั้งน่ารัก ทั้งฮา ทั้งอบอุ่น ไปชมกันค่ะว่า แม่ลูกทีมชาติเวอร์ชั่นโซเชียลจะเหมือนจริงขนาดไหน เรื่องราวก็มีอยู่ว่า หลังจากคลิปสัมภาษณ์ของโค้ชวรรณาบัวแก้ว ตำนานลิเบโร่ทีมชาติไทย กับนักตบสาวรุ่นใหม่ไฟแรง น้องเอยกัลยารัตน์ คำวง ถูกเผยแพร่ผ่านช่อง SMM Sport ได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง กระแสโซเชียลก็ตอบรับแบบถล่มทลายค่ะ เพียง 3 ชั่วโมงแรก ยอดคนดูพุ่งแตะหลักหมื่น และคอมเมนต์แทบทุกช่องทาง พูดเรื่องเดียวกันว่า ทั้งสองคนเหมือนกันมากมากมาก นี่แม่กับลูกใช่ไหมเนี่ย โคลนนิ่งกันมาหรือเปล่า ในคลิปนั้นโค้ชวรรณากล่าวถึงน้องเอยด้วยความชื่นชมว่า ยินดีกับน้องเอยนะคะ ที่สามารถติดทีมชาติชุดใหญ่ได้เป็นครั้งแรก และก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ โดยเฉพาะในเกมที่เราสามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้ แต่สิ่งที่กลายเป็นไวรัลก็คือ หน้าตาที่เหมือนกัน ซึ่งโค้ชวรรณาเองยังพูดว่า เคยมีข่าวว่าเราหน้าคล้ายกันนะคะ แต่ไม่คิดว่าจะกลายเป็นมีม พอน้องเอยลงแข่ง แล้วมีคนเอาภาพไปจับคู่เปรียบเทียบ ตอนแรกก็แอบตกใจนิดนึงค่ะ แต่พอไปดูภาพ เออ เหมือนจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างน่ารักเลยค่ะ หลังจากนั้นโค้ชวรรณาก็พูดถึงการเปรียบเทียบระหว่างวอลเลย์บอลรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ โดยบอกว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้ค่ะ เพราะระบบตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันเยอะ แต่พี่คิดว่ารุ่นนี้เก่งนะคะ และยังพัฒนาได้ไกลอีกมาก หวังว่าน้องเอยจะได้ไปเล่นลีกอาชีพต่างประเทศ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาช่วยทีมชาติไทยในอนาคต และแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนอยากรู้ เมื่อผู้สื่อข่าวถามน้องเอยแบบตรงๆว่า รู้สึกยังไงบ้างคะ ที่ชาวเน็ตแห่บอกว่าหน้าตาเหมือนโค้ชวรรณาเป๊ะ น้องเอ๋ยก็หัวเราะเล็กน้อย ก่อนจะตอบอย่างถ่อมตัวว่า ตอนแรกหนูก็คิดว่าไม่ได้เหมือนอะไรมากนะคะ แต่พอไปดูรูปก็คล้ายๆอยู่นะคะ ก็มีความคล้ายอยู่ค่ะ ฟังแล้วก็ยิ่งทำให้แฟนๆ รู้สึกเอ็นดูมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะนอกจากหน้าตาจะละม้ายคล้ายกัน ทัศนคติก็น่ารักถ่อมตัวสุดๆ ค่ะ และเมื่อถามถึงเป้าหมายในเส้นทางทีมชาติ น้องเอยก็ตอบอย่างมุ่งมั่นว่า คือหนูจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็อยากช่วยให้ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะในแต่ละแมตช์ให้ได้ พูดได้คำเดียวเลยค่ะว่า ทั้งเก่ง ทั้งตั้งใจและหัวใจทีมชาติเต็มร้อยจริง ๆ และหลังจากบทสัมภาษณ์น่ารักน่ารักของน้องเอยก็ถูกปล่อยออกไปให้แฟนๆ ได้ชมกันเต็มๆ แค่ไม่กี่ชั่วโมงคลิปก็กลายเป็นไวรัลค่ะ ยอดเข้าชมทะลุหลักหมื่น พร้อมเสียงหัวเราะและความอบอุ่นเต็มคอมเมนต์ หลายคนอดไม่ได้ที่จะเข้าไปแซวแบบขำๆ บางคนก็พูดจริงจังถึงความเหมือนแบบแยกไม่ออก บางคนถึงขั้นบอกว่าเหมือนแม่กับลูกที่พลัดพรากกันตอนเกิด แล้วชาวเน็ตเขาแซวว่าอะไรกันบ้างล่ะ เราตามไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอบอกเลยว่าทั้งฮาทั้งอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อทั้งโค้ชวรรณาและน้องเอยค่ะ คอมเมนต์แรกจากชาวเน็ตรายหนึ่งเขียนไว้แบบนี้เลยค่ะ ใบหน้าเหมือนกันมากๆ คิ้ว ตา จมูก ปาก สูงก็ใกล้ๆกัน วิธีการรับท่าทางก็เหมือนกันอีกต่างหาก ถ้าบอกว่าเป็นแม่ลูกก็เชื่อ โอ้โห อธิบายละเอียดยิ่งกว่าหมอศัลยกรรมอีกค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่หน้าคล้าย แต่ท่าทางในสนามยังเหมือนกันอีกต่างหาก แสดงว่าไม่ใช่แค่หน้าตา แต่สไตล์การเล่นก็ยังดูคล้ายกัน จนแยกไม่ออก ไม่แปลกใจเลยที่แฟนวอลเลย์หลายคนจะเข้าใจผิดว่าสองคนนี้เป็นแม่ลูกจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกไว้แบบนี้ค่ะ ดีใจด้วยน้องได้เจอแม่แล้ว เอ็นดูมากค่ะ ไม่ใช่แค่ชาวเน็ตมองว่าหน้าคล้าย แต่หลายคนเริ่มปั้นเรื่องราวให้เหมือนสายใยแม่ลูกที่พลัดพราก แล้วกลับมาเจอกันในทีมชาติกันเลยทีเดียว พูดได้คำเดียวว่า ความเหมือนนี้ไม่ธรรมดา ทั้งหน้าเหมือน เสียงเหมือน เล่นตำแหน่งเดียวกัน สุดท้ายก็กลายเป็นมีมแม่ลูกในวงการวอลเลย์ไปแล้วจ้า อีกคอมเมนต์ที่ได้รับไลค์เพียบก็คือ หน้าเหมือนกันมาก แม่วรรณากับน้องเอยเหมือนแม่ลูกเลย แล้วเล่นตำแหน่งลิเบโร่เดียวกันเลย ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่หน้าตาเหมือน แต่ตำแหน่งในสนามก็เป๊ะเหมือนกัน ทั้งคู่เล่นเป็นลิเบโร่ตำแหน่งที่ต้องใช้ไหวพริบ ความไว และความแม่นยำสูงสุดในทีม เรียกได้ว่าเหมือนแม่ถ่ายทอด DNA ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น จนแฟนๆ พากันแซวว่าโคลนนิ่งกันมาแน่ๆ และนี่คืออีกคอมเมนต์ที่หลายคนกดถูกใจ @ธีรพลจารุจิต 4544 เขียนไว้ว่า เหมือนกันมาก เหมือนจริงๆ อย่างกับแม่ลูกกัน โอ้โห บรรยายสั้นๆ แต่ภาพชัดมากค่ะ ยิ่งอ่านพร้อมดูภาพด้วยนะคะ เออ เหมือนกันจริงๆ นะ และมีคนเข้ามาตอบต่อด้วยความเห็นที่น่ารักไม่แพ้กันว่า ตามอายุก็เชื่อว่าเป็นแม่ลูกได้เลย คือไม่ใช่แค่หน้าเหมือนนะคะ อายุยังพอเหมาะพอดีจะเป็นแม่ลูกจริงๆ ได้อีก ขำก็ขำ แต่ก็แอบอบอุ่นหัวใจอยู่เหมือนกันค่ะ คอมเมนต์นี้มาแบบชัดๆ สั้นๆ แต่โดนใจแฟนคลับเลยค่ะ ถ้าบอกเป็นแม่ลูกกัน ผมก็เชื่อนะ ยืนประกบกันแบบนี้ คือเอาจริงๆ แค่ยืนเคียงกันก็เหมือนแล้วค่ะ ไม่ได้ต้องแต่งเหมือน ไม่ต้องตั้งใจทำหน้าให้คล้าย ก็ยังเหมือนอยู่ดี แถมยังเป็นลิเบโร่ทั้งคู่ ยืนในสนามคนละยุค แต่หัวใจเดียวกัน พอมาอยู่ในเฟรมเดียวกันแบบนี้ แฟนๆ เลยอินกันสุดๆ บางคนถึงกับบอกว่า DNA วงการลูกยางชัดๆ ค่ะ ส่วนคอมเมนต์นี้ต้องบอกว่าแฟนวอลเลย์เขาอินกันสุดๆ ค่ะ เห็นน้องเอยตั้งแต่ทีแรกก็เข้าใจว่าเป็นลูกสาวของวรรณา ดูนามสกุล เอ๊ะ ไม่ใช่นี่นา หรือว่าน้องใช้สกุลพ่อ โอ้ย อะไรจะคล้ายกันขนาดนั้น หรือว่าแม่ลูกที่พลัดพรากกันตอนเกิดหรือเปล่า <laughs> ฟังแล้วอดขำไม่ได้จริงๆ ค่ะ คือไม่ใช่แค่หน้าคล้ายจนแยกไม่ออก แต่เริ่มแต่งเรื่องกันแล้วจ้า ตั้งแต่เรื่องนามสกุลยันพลัดพรากจากกันตั้งแต่เกิด แต่บอกเลยว่าแบบนี้แหละค่ะ คือเสน่ห์ของชาวเน็ตไทย แซวกันขำๆ แต่เต็มไปด้วยความรักและเอ็นดูสุดหัวใจค่ะ
และคอมเมนต์นี้แซวแรงแต่ก็ขำไม่ไหวค่ะ แน่ใจนะเจ๊ว่าไม่ใช่ลูกที่พลัดพรากกันจริงๆ ว่างๆ ก็ไปตรวจ DNA บ้างล่ะ โอ้โห แฟนวอลเลย์บางคนถึงกับตั้งทฤษฎีเลยนะคะ ไม่ใช่แค่หน้าคล้าย แต่ถึงขั้นสงสัยในสายเลือดกันแล้วค่ะคุณผู้ชม พูดกันเล่น ๆ แบบนี้ แต่บอกเลยว่าความเหมือนของโค้ชวรรณากับน้องเอยมันชัดเจนขนาดที่แฟน ๆ พร้อมซื้อทุกเนื้อเรื่องแล้วค่ะ แม้แต่เรื่องแม่ลูกพลัดพรากตั้งแต่เกิดก็ไม่เว้น
และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ค่ะ คอมเมนต์ว่าจริงๆ แล้วน้องเป็นลูกของวรรณาครับ เข้าใจมุมนั้นเลยค่ะ เพราะหลายคนก็แซวกันหนักมากวรรณาโค้ชวรรณาบัวแก้ว กับน้องเอยกัลยารัตน์ คำวง เหมือนกันสุดๆ จนบางคอมเมนต์บอกว่า ถ้าไม่บอกว่าแม่ลูกก็เชื่อไปแล้ว
แม้ในความจริงทั้งคู่ได้มีสายเลือดเกี่ยวกัน แต่มุกแม่ลูกนี้ก็กลายเป็นไวรัลที่ทำให้แฟนวอลเลย์ยิ้มกันทั้งโซเชียลเลยค่ะ โค้ชวรรณาก็ยังออกปากว่า ตอนแรกก็ตกใจ แต่พอมองภาพดีๆ ก็เออ เหมือนกันจริงๆ น้องเอยเองก็ยอมรับว่า ตอนแรกไม่คิด แต่พอเห็นภาพก็คล้ายอยู่นะคะ แฟนๆ ก็เลยอินจัด ทั้งท่าทาง วิธีเล่น คำพูด น้ำเสียง ไปจนถึงตำแหน่งลิเบอโรก็เหมือนกันอีก เลยยิ่งเพิ่มอรรถรสให้แซวกันมันมือ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของโค้ชวรรณากับน้องเอยที่เรียกเสียงฮือฮาทั้งสนามและทั้งโซเชียล จากภาพสัมภาษณ์ธรรมดาธรรมดากลายเป็นไวรัลระดับชาติ ที่แฟนวอลเลย์แห่แซวกันสนุกสนาน จนเหมือนหลุดออกมาจากละครเรื่องตามหาแม่ที่หายไปกันเลยทีเดียว สุดท้ายแม้จะไม่ใช่แม่ลูกกันจริง ๆ แต่สิ่งที่ทั้งสองคนมีเหมือนกัน คือหัวใจนักสู้ของลิเบโรทีมชาติไทย ที่พร้อมจะพัฒนาและผลักดันวอลเลย์บอลหญิงไทยให้ก้าวไกลขึ้นไปอีกระดับค่ะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวน่ารักน่ารักและไวรัลเด็ดๆ ในวงการกีฬา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจากช่องสาระดีกีฬาดัง สวัสดีค่ะ